สวัสดีครับพบกับผม Dusit Engineering and Construction ครับและวันนี้ผมมีสินค้าใหม่มานำเสนอนั่นก็คือป้ายไฟกระจกแบบ3มิติ ซึ่งป้ายไฟกระจกแบบ3มิตินี้คุณลูกค้าสามารถติดได้ทั้งในแบบ indoor และก็ outdoor นะครับเพราะว่าตัวป้ายไฟกระจกแบบ3มิตินี้ของเราเป็นวัสดุนำเข้าจากต่างประเทศนะครับซึ่งเป็นอะคริลิกใสอย่างหนาแล้วก็ยังมีซีลกันน้ำซึ่งเป็นซีลซิลิโคนนั่นหมายความว่าคุณลูกค้าสามารถติดได้หน้าโกดังหน้าโรงงานหรือว่าหน้าร้านค้าแบบ outdoor ซึ่งคุณลูกค้าก็สามารถรังสรรค์ได้ว่าอยากให้ตัวป้ายไฟนี้เป็นแบบไหนนะครับยกตัวอย่างอย่างของผมเนี่ยเป็นป้ายไฟแบบ3มิติเนี่ยก็จะเป็นกระจกโลโก้ของบริษัท DEC นั่นเองนะครับแต่ถ้าหากคุณลูกค้าต้องการก็สามารถส่งรูปส่งตัวอักษรในแบบที่คุณลูกค้าต้องการมาให้ทางทีมงานได้แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาคุยรายละเอียดกันว่าสามารถผลิตได้เป็นแบบไหนนั่นเองนะครับแล้วตัวไฟนั้นคุณลูกค้าก็สามารถ custom ได้ว่าอยากให้ป้ายไฟนั้นเป็นแบบไหนนะครับว่าจะเป็นสีอะไรหรือหลากสีแบบที่เรากำลังโชว์แบบนี้นั่นเองนะครับและในกล่องนะครับหลังจากที่คุณลูกค้าได้สั่งซื้อกับทางเราไปนะครับเราก็จะแถมตัวยางซิลิโคนกันน้ำให้คุณลูกค้าเพิ่มอีกด้วยนะครับเนื่องจากว่ากรณีที่คุณลูกค้าต้องการนำตัวป้ายกระจก3มิตินี้ไปติดตั้งด้วยตัวท่านเองแบบ indoor หรือว่า outdoor ก็ตามนะครับคุณลูกค้าก็สามารถนำตัวยางซิลิโคนนี้ไปอุดรอยไปซีลเพิ่มเติมในจุดที่คุณลูกค้าต้องการได้นะครับและถ้าหากคุณลูกค้าสนใจนะครับสามารถติดต่อเรามาได้ทางเบอร์โทร 027584064 และ 027583669 หรือ add ไลน์มาได้ที่ @DEC99 เลยนะครับ